มาดูอีกงานหนึ่งที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับที่เทศบาลตำบลกกโกอำเภอเมืองลพบุรีนะมีการแถลงข่าวนะฮะเตรียมจัดโครงการสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะตักบาตรข้าวต้มลูกโยนข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคนะที่วัดดงน้อยจังหวัดลพบุรีครับ นายก่อพลหุนสกุลนายกเทศมนตรีตำบลกกโกพร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนางอารีเลิกสภาพการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับผู้แทนการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวโครงการสืบสานงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะวันออกพรรษาประจำปี 2567โดยในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมนะครับจะมีพิธีตักบาตรเทโวโรหณะพระภิกษุสงฆ์ 40 รูปภายใต้แนวคิดตักบาตรข้าวต้มลูกโยนข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปที่วัดดงน้อยอำเภอเมืองลพบุรีครับซึ่งพระสงฆ์ทั้ง 40 รูปจะเดินลงมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนที่มายืนรอใส่บาตรนะครับพร้อมด้วยขบวนนางรำสีกกโกและวงดนตรีมโหรีอลังการเลยนะครับสำหรับประชาชนที่สนใจมาร่วมตักบาตรนะฮะก็มาได้เลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังเป็นการชมขบวนแห่เทวดานางฟ้านะครับขบวนมหาศรัทธาบูชาพระพุทธไสยาสน์ที่มีความยาว 45 เมตรกว้าง 4 เมตรสูง 16 เมตรเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปส่งเสริมการท่องเที่ยวตามวิถีไทยวิถีพุทธเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาพร้อมรับชมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์และช้อปปิ้งไปด้วยกับตลาดวัฒนธรรมกกโกงานนี้จะพบกับคุณอุ้มภัทรานิษฐ์มิสแกรนด์ลพบุรีปี 2025 อีกด้วยนะครับ